โอ้ สวัสดีทุกท่านนะ โอ้วันนี้ผมออกรายการ X Spirit อีกแล้วสิ What the โอเค นายก็คงจะรู้ดีนะ ฉันเป็นดาราดังมาจาก Goat City Bay แต่ที่จริงฉันก็เกิดที่นี่ใช่ไหม ได้เป็นไรเหรอ ลมแดดมั้ง แต่ทำไมอยู่ใต้ต้นไม้ เขาทำทางออกให้ดีนะเนี่ย แหมโอ้ นาย นายต้องตายเอ้ย เฮ้ย นายโดนแน่ๆนายโดน ย่อ โอ้ เฮ้ย ฉันไม่ยอมมันง่ายๆหรอกนะ นายจะต้องโดนฉันเล่นแน่ๆ หวัดดี ผมว่า มีอะไรอยู่แถวนี้ นี่มัน โอ้ ค่ายเกมนี้นี่เอง
Sacrificed by a goat once.
นั่งทำอะไรอยู่ ก็ตายแล้วสิ พังทั้งหมดเลย ไปดีกว่า โอ้ ที่นี่เขาประท้วงอะไรเหรอ No penis chef food ช่างมันเถอะ คืออะไรก็ไม่รู้อะนะ นี่มันสระน้ำที่ฉันเคย สระน้ำหายไปไหน สระน้ำที่ฉันเคยเล่นล่ะ สระน้ำ สระน้ำ เวฟ โอเค ฉันจะต้องไปหา อะไรสักอย่าง ที่มันใหญ่ๆ แข็งๆ สามารถลากได้มาไล่ฆ่ามัน โลกาวิตี้ นั่นมันโรงงาน Low gravity testing factory อะไรสักอย่าง facility facility นี่มัน โอ๊ย โอ๊ยโอ้โห โอ้โหเลิกเลิกโอเคเลิก ฉันวิ่งวนอยู่แถวนี้อยู่นานแล้วนะ นั่นมัน เขาจับปาร์ตี้กับรถสีชมพูชมพู ฉันเกลียดรถสีชมพู แล้วทำไมเขาจัดปาร์ตี้ไม่เชิญฉันเลย ทำไม ทำไม ทำไมฮะ แล้วบนยอดเขานี่มีอะไร เอ๊ะฉันเจอสิ่งที่ฉันต้องการแล้ว นี่แหละสิ่งที่ใหญ่ แข็ง แล้วก็น่าจะทำลายรถได้ ลองดู ลองสิ ฉันจะไปก็ต้องไปได้สิ โอ้ ไอคนนั้นมันต้องตายข้อหาชนฉัน นี่ฮ่าฮ่า ตายแล้ว ประโยชน์ก็คือ แค่นี้แหละ ไป ไปไปใกล้ ประโยชน์นายมีแค่นี้นายทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเคฮ่าฮ่าฮ่าก็กลายเป็นเศษกระป๋องไปแล้วสินะ โอ้นี่มันห้อง แล้วมันคล้ายๆกับ OLO นี่ดูดีๆสิ OLO โอโลนั่นเองนะ เฮ้ เย้ ไปเลย ไปเร็ว โอ้ ฉันเมื่อยขนาดนี้เลยเหรอ โอเคฉันไปดีกว่า โอ้เย่ ไอพวกปาร์ตี้อะ ไอพวกปาร์ตี้บ้าๆนี่ ต้องได้รับผลกรรม โอ้ ไปดีกว่า แล้วฉันลากคนทำไมเอ้ยนั่นมัน รู้แล้วสินะว่าลากคนมาทำไม นะ ไม่ตายเหรอ โอเค ไปเถอะ ไอ้ห้าคนที่เต้น ไอ้เสื้อสีนี้ฉันชอบนะ แต่นายก็จะต้องไปเป็นตัวแทนแห่งซาตาน โอเคไหม ฉันอยากเป็น แล้วแม่งถามนะทำไมภาคที่แล้วขนมันถึงไม่ขาวอย่างนี้ ฉันเพิ่งไปย้อมสีขนมาใหม่ เก็บอะไรได้เนี่ย โอ้ นี่ไง แม่งกลัวสาวน้อย ไม่ตายแน่นอนโดนแค่นี้ ไม่ตายแน่นอน เชื่อพี่ พี่ไม่หลอก แล้วนี่มันหน้าแพะ โอเค โอ้ หน้าตาเขาเหมือนจอนเลย เขากำลังโดน อ้าว จอน ไปเลยเร็วจอน ไฟไหม้แค่นี้ทำไมร้องไห้อะ หน้าตาเขาเหมือนกันเฉยๆนะไม่ใช่เขาชื่อจอน ว่า คุณชื่ออะไรครับ เอ็ดเวิร์ด โอเคเขาชื่อเอ็ดเวิร์ด แล้วไอ้คนดำนี่มันทำอะไรเนี่ย นี่ตีลังกาเลย นี่สตีวีแมน หรือเปล่า โอ้ทำไมเขาลอยได้ด้วย เฮ้ย ฟื้นได้ด้วย จะกลับไปไหนเนี่ย ไปดีกว่า โอเค ใช่ตรงนี้นะ หวังว่าจะใช่ โอ้ย ฉันจะทำพิธีซาตานแล้ว ว้า ฉันจะบินไกลไป3โลก นี่มันเมืองนี่นะ แต่ก็ไม่ใช่เมืองที่จอนอยู่ ว้าว ว้าว จอน ฉันกลายเป็นแพะซาตานแล้ว ช่างบ้าจริง โอ้โอ้ เราจะมาเล่นโดดเชือกกันนะหนูๆ แม่งโดดแล้วแหละ ไม่ต้องโดดเลยก็จะว่าได้นะ อู้เย่ นี่มันเสาอะไรกันยาวๆใหญ่ๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ my god วิธีขึ้น โอเค โอเค เราจะทำหนวดซานตาคลอสให้ ไปไกลซะ โอ้ มีวอลลันด้วยเหรอ เฮ้ย นิดนึง อันนิดนึง เดินมาทางนี้อีกนิดหน่อย ก็จะกลายเป็น โกโก้คัน <gasps> Yeah What the ช่างแม่ ไม่รู้เราขึ้นมาได้ไง โอ้ มาแบบไม่ถามสุขภาพเลย What the ไม่มี อะไร เกิดไม่มีขึ้น โอ้ไมเคิลเบย์ ผู้กำกับ Transformer ภาค 4 นั่นแหละนะ เท่าที่เรารู้กัน โอ้ สะดุดเสาไฟ โอ้ my god เป็นซาตานสะดุดเสาไฟ วิ่งแข่งกับรถ โอ้ รถ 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 มองแพะบ้างสิ
I got sacrificed by a goat once.
เราจะเลียผู้นำแล้วก็ลอบฆ่าผู้นำ โอเค ผู้นำ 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 ผู้นำแต่ละคนจะมันถูกยัดอยู่ในนี้นะ โอ้ นั่นมัน โอเค What the เขากลับมาประท้วงกันแล้ว โอ้ ออกไปสิ โอ้โห เขาจัดงานได้เละมาก โอ้ นี่ก็สิ่งจัง เรารอรถเมล์อยู่ เขากลับมาประท้วงกันแล้วเหรอ โอเค ฉันไม่ต้องใช้ โอ้ย รถเมล์มา ไปแล้ว ฮึบ ไม่ทัน โอเค โอ้ แป๊บหนึ่ง ท่านผู้นำทั้งหลาย ท่านผู้นำ ท่านผู้นำทั้งหลาย เอ้ย ไม่ใช่ ท่านผู้ตาม รถเมล์ รอฉันด้วย ฉันกินกล้วยอยู่บนหลังคา กลับมาประท้วงก่อนทุกท่าน ทุกท่าน เราได้รู้ดีว่าอาหารรูปทรงอย่างนี้มันไม่ดี แล้วก็เลิกซะแล้วรถเมล์มาแล้วผมก็ต้องไปแล้ว เฮ้ย โอ้ ไม่ได้สักที ไม่รู้จะขึ้นรถเมล์ไหมเนาะ เออ ขึ้นรถเมล์เล่นเสียตังค์อีกแป๊บหนึ่ง มีคนโทรมา ฮัลโหล ใครอะ พี่จอนเองนะ จอนเป็นไร ก็แค่ ฉันป่วยเป็นหวัด เป็นไข้ เป็นมะเร็งหรือเปล่า ก็มาหาฉันด้วย โอเคนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอรถเมล์แล้วเราก็จะไปแล้วสินะ รถเมล์ เฮ้ย นี่ ไปแล้ว วู้